Bonjour อิตู่ชาแนลมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพามารีวิวหอยแครงเด้อจ้า รีวิวหอยแครงเนาะ หอยแครงโตใหญ่ๆ อ้วนๆ เนาะจ้า แบบว่าสุดๆ อะ มารีวิวกับตำบักหุ่ง น้ำปลาแดกนัวๆ ยั่วๆ นะจ้ะ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ หนูก็ว่าเป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ อีตู่ว่า แล้วก็มีผักกวางตุ้ง มีผักกวางตุ้งนำนะจ้ะ นี่มื้อนี้ มีผักกับแกล้มเนาะ แล้วก็ผักชี แล้วก็บะ อิหยังวะ สะระแหน่เด้อจ้ะ สะระแหน่
โอเค
เนาะ แล้วก็มีผักสลัดเนาะจ้ะ มื้อนี้ผักสลัด เดี๋ยวสิมาพันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แซ่บๆ แกะหอยหน่วยใหญ่ๆ ใส่ ถุงขยะอยู่นี่ แกะหอยใส่เนาะ ใส่บักหุ่งหน่อยนึง โอ้ย น้ำลายแตก ใส่บักหุ่งหน่อยนึง ใส่น้ำจิ้มถั่วหน่อยนึง อภินันทนาการมาจากเชฟอุ๋มอิ๋มนะคะ น้ำจิ้ม ยั่วๆ จ้า อื้อหือ สุดยอด แซ่บอีหลี บ่ได้กินมา 4 ปีแล้วหอยแครง ข้าวปุ้น ขอข้าวปุ้นนะจ๊ะ ขอข้าวปุ้นนะจ๊ะ เมื่อกี้นี่ก็ไปเอาข้าวปุ้นมาเนาะจ๊ะ ลืมข้าวปุ้นเนาะ เดี๋ยวมาพันแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง หอยแครงก็ซื้ออยู่ในเบนวินนี่แหละจ้ะ หม่องที่อยู่ที่หนูพักอยู่เนาะ แบบว่าหอยแครงโคตรหวานเลย บ่ได้กินมาตั้งแต่แบบว่า 4 ปีแล้วอะ มาอยู่ฝรั่ง ทั้งก็ได้กิน แต่กี้ก็บ่กล้าซื้อกินเพราะว่ามันแพง อันนี้แค่โลละ 15 บาท แต่ว่าหน่วยใหญ่ๆเด้พี่น้องเบิ่ง หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะ หน่วยใหญ่แฮง แซ่บ ผู้ใดสนใจก็อินบ็อกซ์มาถามได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวอีตู่ชาแนลสิพาไปซื้อเด้อจ้ะ ใส่ข้าวปุ้นเนาะ ใส่ข้าวปุ้นหน่อยนึง ใส่ตอนบักหุ่งหน่อยนึงเนาะ ตอนบักหุ่งนำหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็ใส่แจ่ว แจ่วบักถั่วแซ่บๆ แจ่วพัน คำใหญ่ๆ แซ่บ ผักกวางตุ้งเข้าไป แซ่บอีหลีจ้ะมื้อนี้ ตำบักหุ่งก็แบบว่านัวขนาด อภินันทนาการมาจากเชฟโบแล้วจ้ะนี่
โอเค
ตำบักหุ่ง หอยตัวใหญ่ๆพร้อมจ้ะ สุดยอด อร่อยเยอะ พันอีกคำที่สองเนาะพี่น้อง พี่น้องอยากกินนำบ่จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ เผ็ด พี่โบตัดออก จิ้มน้ำชาไปนำเนาะ เลือดๆ แซ่บๆ อันนี้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะบัดนี้ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปจ้ะ สดจ้ะ สุดยอดอีหลี แซ่บ แซ่บอีหลี เอาอีก กินไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นแลงวันเสาร์ มื้ออื่นก็หยุดงานจ้ะ หวาน กินข้าวเหนียวไปนำเนาะ จะได้บ่เจ็บท้อง หิวข้าวตอนดึกๆ จ้ำปลาแดก อันนี้ข้าวเหนียวอภินันทนาการมาจากเรือเฟือฮูด ขอบคุณค่ะป้าดวงนะคะ จ้ำปลาแดกเนาะ แกะหอยใส่บัดนี้ กินผู้เดียวเป็นหยังเนาะ ใส่ช้อนเดียวก็ได้
โอเค
เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เชฟกินหอยบ่เชฟ บ่จ้า นี่เชฟคือว่ากินหอยนะ เชฟคือบ่ปากเนาะมื้อนี้ <laughs> เชฟบ่มา อ๋อ บ่แม่นเด้
A few moments later.
เผ็ดแฮงเด้อเจ้า หาจิบน้ำชาไปนำเนาะพี่น้อง สดชื่น อร่อยเย้ หอย หอยหน่วยใหญ่ๆ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป แล้วก็กิน สุดยอด พี่น้องเห็นแล้วหิวข้าวนำกันบ่จ๊ะ อยากกินหอยแครงนำกันบ่ แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ อร่อยเยอะ อะไรอ่ะ
น้ำลำไยแซ่บแซ่บ
น้ำลำไยแซ่บๆนะเชฟว่า อ่ะแก้เผ็ดจิบน้ำชาหน่อยนึง หอยแครงที่ซื้อมามื้อนี้เนาะพี่น้อง15 ยูโรเป็นเงินไทยกับประมาณ500กว่าบาท ถ้าคิดเป็น35เนาะ หนูบ่รู้คือกันเดี๋ยวคิดคำนวณมันก่อน35เป็นเท่าไหร่วะเชฟ35คูณ15คิดเป็นเรท35
เดี๋ยวทำเพี้ยนกันนะ
จ้ะ500
525
525 บาทนะจ๊ะแล้วก็ตัวใหญ่อีหลี บ่ได้กินแบบนี้มาโดนแล้วก็ ซื้อกินโลด แพงก็บ่เป็นหยังดอกเนาะอยากเด้ แต่ก็คุ้มค่านะจ๊ะเพราะว่ามันโตใหญ่แล้วก็แซ่บหวานมาก สุดๆผักใส่แบบนี้ ตำบักหุ่งใส่น้ำ ข้าวเหนียวใส่น้ำเนาะ แก้เจ็บท้อง ตำปลาแดก เผ็ด เผ็ดหลายปากปูไปแล้ว <laughs> เผ็ดหลายจนแก้มแดงแล้วจ้ะ แดงบ่พี่น้องว่า โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เชฟ ว่าสิป้อนหอยเชฟ
อยากอย่างน้ำเชฟเนาะวันนี้เนาะ
เงาอยากให้เชฟกินแซ่บๆเนาะ
เชฟจังไดเบิ่งตำแหน่งหม่องนั่งเชฟบ่ เชฟ
เชฟอยู่เชฟนั่งอยู่ห้องลุมจ้ะ
เขาเฮ็ดกันจังซี่บ่
ตอนนี้ ก็บ่ล่ะ เอ้า ขึ้นมาเมีย
แน่
สิป้อนเชฟเนาะ อืม อร่อยไหม
คำว่าหอยดูบ่อยๆก็จะมีแฮง
<laughs> อร่อยเยอะ มีแรงเยอะ
นะ
แซ่บบ่ หอยอ้าบ่
หอยอาหารด้วย
ดักก็ หอยอ้าเด้พี่น้องมื้อนี้ หอยอ้าเยอะ มักหลายน้ำจิ้มถั่วคือแซ่บแท้ เชฟเฮ็ดแซ่บแฮง แซ่บอีหลี คุ้มค่า กับราคา520 บาท บ้านเฮาก็โลจักบาทบุเดี๋ยวนี้ สิบ่ส่ำกันนี่บ่พี่น้อง ผู้ใดมักกินคือกันก็ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะ มาเว้ามาถาม มา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปอีตู่ชาแนลเนี่ยเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ อีกคำหนึ่ง อร่อย อร่อยเยอะ อิ่มแล้ว วันนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปแล้วเด้อจ้ะ อีกคำหนึ่งเนาะพันอีกคำหนึ่ง พันหอยใหญ่ๆ พันหอยใหญ่ๆอีกคำหนึ่งนะจ๊ะ หอยใหญ่เยอะ หอยใหญ่อร่อยเยอะ โอเค
Okay.
แล้วก็ใส่ข้าวปุ้น พี่น้อง แล้วก็ใส่หยังอ่ะ แล้วก็ใส่บักหุ่งคือเก่า แล้วก็ใส่แจ่ว คือเก่า ใส่แจ่วบักถั่วคือเก่า นะจ๊ะ แล้วก็ อ้าปากกว้างๆนะจ๊ะวันนี้คำนี้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อเอาจังไหนเนาะวันนี้เนาะ
Wow. Okay.
สิไปขอลาแล้วเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีตู่ชาแนลด้วยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโอเคบ๊ายบาย
ถูกใจบ่อีแม่
You know I'm gonna get.